กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมมิชชั่นจีวันนี้ผมมาเปิดดันนะครับ เป็น quest เปิดดันแหละ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจบ quest ยังไงนะ ทั้งที่ลงดันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ quest เปิดดันนี้ครับ เป็นดันชื่อว่า Last Carnival Last Carnival นะ รับ item เอ้ย รับ quest ได้ที่ NPC คนนี้นะครับ เมือง l ลโคทาวนะ จากนั้นเขาก็จะให้เรามา ตรงนี้นะ นี่มาตรงนี้ ปั๊บ พอมาตรงนี้แล้วอ่ะ เราก็เข้าไปนะครับ อันนี้ผมเคลียร์ดันไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างแบบหยาบๆนะครับ เป็น quest เอ้ย เป็นดันแบบหยาบๆมาว่าเล่นยังไงนะครับ ให้ดูนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ ก็เข้ามาแล้วอ่ะ คุณจะเห็นว่ามันมีให้เลือก 2 อันนะครับ อาจจะมีให้เลือกมากกว่านี้แหละ แต่ผมไม่รู้วิธีทำยังไงนะ ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนอันนี้คุณที่เห็นก็จะมีที่ผมลงไป 2 รอบแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์อันนี้มานะครับ คุณก็อาจจะได้หน้ากากมาใส่นะ ตัวนี้เป็นตัว normal อยู่นะครับ อาจจะมีความยากเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เล่นแบบ4คนได้นะครับ เพราะว่ามันมีauto team ให้ แล้วก็ มีสามารถลงได้คนเดียวด้วย แล้วก็ด้านซ้ายคุณก็จะเห็นว่าเป็นรูปหินอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหินที่ไว้ใส่กับอาวุธหรือเปล่านะ ที่มันอาจจะประมาณว่าคือมีโอกาส drop นั่นเองนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่า ถ้าให้สังเกตมันมี 1 2 3 4 5 6 มี 6 มี 6 แบบก็ อันรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันพุธใช่ไหมที่อัดอยู่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค เป็นวันพุธนะครับ วันพุธ เพราะฉะนั้นก็ตีซะว่าอันนี้คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แค่การคาดเดานะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมก็ลงมาแล้ว เดี๋ยว ไป ดูคลิป กันก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นคลิปหยาบๆนะ อาจจะไม่ลง detail มากนะ คุณก็ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกัน โอเค เมื่อเข้ามาแล้วครับ ช่วงแรกคุณไม่ต้องไปโจมตีเหมือนผมนะ เจออะไรก็ใส่ก่อนอย่างนี้ไม่ต้องครับ เดินไปผ่านๆก็ได้ครับ นะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ตรงนี้นะ อย่าโชว์งั่งเหมือนผมนะ โอเค ห้อง 4 ห้องนะ มันก็จะมีให้เข้าอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็เข้าไปครับ คุณก็ต้องเคลียร์มอนในนี้ให้หมดก่อนนะ ห้องแรกนะครับ ผมเรียกว่าห้องเคลียร์มอน เคลียร์มอนเสร็จแล้ว คุณก็จะสามารถปลดโล่ที่บอสได้นะ เมื่อปลดโล่ที่บอสได้ก็ทำ damage กับบอสได้ครับ ก็เป็นอันจบนะ อันนี้เป็นตัว easy นะ เพราะฉะนั้นมันบอสมันจะ แข็ง บางนิดนึงนะ ส่วนตัว ยากขึ้นมานิดนึงก็จะอึดขึ้นมานิดอีกหน่อยนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องนี้ก็เคลียร์มอนเหมือนเดิมครับ แต่มันมีลูกเล่นในการหลบ พยายามหลบ ไอ้ลูกระเบิดด้วยนะ เพราะว่า มันค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งนะครับนะ เขาก็จะมีพวก buff พวกอะไรให้เราเก็บเลยนะ คุณไม่ต้องซีเรียสมากก็พยายามหลบครับ แล้วก็ เอาตัวรอดให้ได้นะ ตอนช่วงแบบ easy มันอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไอ้ระเบิดตัวนี้ แต่พอเล่นตัวยากขึ้นมาหน่อย มันระเบิดก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นะ ตรงนี้ก็ให้ระวังไปนิดนึงนะครับ พอเคลียร์มอนเสร็จแล้วก็ ออกจากห้องได้เลยนะครับ แต่คุณจะเก็บของที่ตกอยู่ก็ได้นะ หรือว่าคุณจะออกจากห้องไปเลยก็ได้นะสำหรับห้องนี้ โอเคแล้วแต่ความสะดวกครับ ห้องถัดไปนะครับ ห้องนี้นะครับ trick การเล่นก็คืออาจจะวิ่งไปรอบๆมาหาจุดที่ไฟไม่ลุกนะครับ ส่วนใครที่มีท่ากลางอากาศอย่างท่ากดค้างเหมือนผมนะ ก็อาจจะ เอามาใช้ก็ได้ครับ เอาตัวรอดไป เพราะว่าไฟนี้ค่อนข้างทำ damage แรงอยู่นะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างต้องระวังไปด้วยครับ ยิ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ไฟก็จะแรงขึ้นด้วยนะ ลดเลือดเราได้แรงพอตัวนะครับ ก็พยายามเคลียร์มอนไปครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็ออกจากห้องได้เลยนะ เก็บของแล้วก็ออกจากห้องได้เลยนะ ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้ครับบอสก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เพราะฉะนั้นก็มันจะออกมาเรื่อยๆนะ ก็ แค่ระวังพื้นไฟไว้อย่างเดียวก็พอนะสำหรับห้องนี้ โอเค ห้องถัดไปนะครับ เป็นห้องทดสอบเรียกว่าไงอะ ทดสอบความนิ่งนะ ความใจเย็นนะ ครับ เป็นมินิเกมครับ ผมเรียกว่ามินิเกมที่ไม่ใช่มินิเกมเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเหมือนผมอะไปเปิดตัวปุ๊บเรียบร้อยเลย นึกว่าผ่านได้ damage ทีละ 8,000 นะครับ ประมาณนะ อันนี้แค่ระดับ tier แรกนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างระวังหน่อยครับ เมื่อเราโดน damage แล้วรู้สึกว่าเราจะชะงักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะมีวิธีแก้อยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะฉะนั้น ก็ <laughs> ไม่รู้ละคือหลบไว้ก่อนดีกว่าครับ รอจังหวะกัน คือค่อยๆผ่านไปก็ได้ครับ ถ้ามันเกิดมีวิธีแก้ก็อาจจะเป็นสถานะที่ว่าการชะงักอะไรก็อาจจะทำได้นะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ลองนะ เพราะตอนผมโดนก็สติไม่ค่อยมีนะ มันอาจจะทำได้ก็ได้แหละ คุณสามารถเติมเลือดได้นะ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆผ่านค่อยๆไปก็ได้ครับ ก็ระวังไฟตรงนี้ไว้ก็พอนะ ก็เติมเลือดไปถ้ามันใกล้จะตาย ระหว่างที่โดนไฟเราสามารถเติมเลือดได้นะ ก็เพื่อยื้อระยะเวลา การตายของเรานะ ถ้าโดนไฟนะครับ โอเค ก็ค่อยๆผ่านไปครับ ไม่มีอะไรก็ผ่านไปถึงปุ๊บก็ตีกล่องแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้เอง แล้วก็มาถึงห้องบอสครับนะ ห้องบอสก็ไม่มีอะไรมากครับ บอสไม่ได้เก่งมากมายนะครับ ถ้าคุณใส่เซต65 เหมือนผมนะ เพราะฉะนั้นบอสก็จะไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ที่ผมลงก็เป็น ที่ให้ดูก็เป็นลงแบบ easy นะ ส่วนระดับยากขึ้นอีกหน่อยก็ อาจจะอึดขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ก็ ไม่เป็นไรครับบอสค่อนข้างง่ายแทบจะไม่มี trick อะไรมากมายเลยนะโอเคหลังจากดูคลิปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ การลงดันแบบหยาบๆของผมนะ <laughs> ไม่ได้ detail คุณจะเห็นว่าของที่ drop มานะครับ drop มามันจะมี ไอ้นี่ครับ วอลแคนใช่ไหมวอลแคนวอลคัม <laughs> ชื่อมันสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ ผมเรียก Energy ม่วงกัน Energy ม่วงตัวเนี้ยได้มาจากในดันนะกับหินอันนี้ Ingunia ใช่ไหม Irregular stone อะไรสักอย่างเนี่ยครับได้มา2อันนี้นะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับด้วยนะเครื่องประดับก็พอย่อยแล้วก็มีโอกาสได้ เดี๋ยวก่อนนะหน้าตาเป็นแบบไหนนะไอ้ก้อนนี่ครับไอ้พวกก้อนแบบนี้นะเห็นไหมก้อนแบบนี้ มีโอกาสได้พวกก้อนแบบนี้ด้วยนะเอาไป เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับอุปกรณ์ของเรานะที่เดี๋ยวก่อนไปดูระบบไปตัวนี้ก่อนอัปเกรดใช่ไหมเดี๋ยวขอถอด item ก่อนนะ สมมุติผมเอาเซตนี้มาทำนะ refine แล้วก็ grading เห็นไหมมันจะใช้กับตรงนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์เรามาใส่ ในส่วนนี้ปั๊บเข้าไปนะครับก็เพื่อตอนนี้ พรีเมียมของเราอ่ะค่าพรีเมียมเรามี 70% ใช่ไหมก็เอาตัวนี้มายัดนะเพื่อที่จะว่าเพิ่มให้เป็น 100% นะอาจจะได้ damage จริงๆของอาวุธอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาต้องมี point ตรงนี้ด้วยผมไม่รู้ว่าไอ้ point ตัวนี้หามาจากไหนนะ ก็ อาจจะ เป็น point กับการใช้งานก็ได้นะอาจจะกดใช้ไปเลยก็ได้นะครับก็มีโอกาส fail เหมือนกันนะก็ให้ใช้ตัวตั๋วนี่ด้วยกันนะ ก็ระวังกันนิดนึงนะครับก็โอเคประมาณนี้สำหรับไอตัวไอก้อนกลมๆไอเนี่ย ก้อนกลมๆตัวนี้นะ แล้วก็ไอของที่ได้มาเราก็มาทำ quest ที่ เราต้อง awake ใช่ไหม จังแฮปอันนี้ของ Last Carnival ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ครับเอามาทำหินอะไรสักอย่างที่เอาไว้ อัปเกรดเขาเรียกไง awake กันอะใช่ไหม อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ item ตัวนี้ ก็สำหรับผม MidtionG ครับวันนี้มา เปิดดัน Carnival นะมันอาจจะมีดันที่ ดันเมืองอื่นด้วยแหละแต่ว่าผมยังไม่เปิดนะตอนนี้ผมเปิด อัน Carnival ไปก่อนนะอันอื่นเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปที่หลังนะว่าลงแล้วเป็นยังไงนะ ก็สำหรับผม MidtionG ครับขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับเกมSoulWorker นะ ถ้าชอบกด like Subscribe ด้วยครับ กราบสวัสดีครับ